สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 7 มกราคมนะคะ ตามหนังสือหน้าที่ 405 นะคะ เราจะเข้าไปที่ ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกตรงปุ่ม Workflow เลือกใบสั่งขายหรือว่า SO นะคะ ก็จะขึ้นหน้าใบสั่งขาย เล่มเอกสารจะเป็น 0001 ใบรับคำสั่งขายนะคะ คลิกตรงปุ่มโอเคเลยค่ะ กด F3 หรือว่าเพิ่มนะคะ มาที่ช่องเลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่เลขที่ 722 นะคะ วันที่ 0701 ปี 58 นะคะ แล้วก็ลงมาที่ช่องชื่อย่อลูกค้าเลยค่ะ กดจุดแล้วก็ Enter เลือกบริษัท Bridgestone นะคะ แล้วก็มาตรงช่องรายการค้าเลยนะคะ ช่องนี้นะคะ กด 1 นะคะ แล้วก็มาตรงชื่อสินค้า กดจุดแล้วก็ Enter เลือกจอพลาสมานะคะ กดตรงปุ่มเลือกเลยค่ะ ใส่จำนวนนะคะ เป็นจำนวน 1 เครื่องนะคะ กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็มาที่รายการที่ 2 นะคะ ใส่ 1 เหมือนกันค่ะ มาที่ชื่อสินค้า เป็นเครื่องเล่น MP4 นะคะจำนวน 3 เครื่อง กดจุดแล้วก็ Enter เลือกเครื่องเล่น MP4 ใส่จำนวน 3 เครื่องนะคะ 3 เครื่อง กดโอเคเลยนะคะ ก็จะได้ยอดรวมทั้งหมด 37,600 นะคะ ยอดแวต 2,632 ยอดสุทธิ 40,232 บาทนะคะ พอได้หน้านี้แล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ พิมพ์หรือไม่กด No นะคะ แล้วก็ Escape ออก จะได้หน้าจอเป็นเลขอ้างอิง 722 วันที่ 7 เดือน 1 ปี 58 ชื่อลูกค้า Bridgestone นะคะ ตามที่เราได้ทำไปเมื่อกี้นะคะ คลิกตรงปุ่ม Escape ออกได้เลยค่ะ แล้วก็ Cancel นะคะ